ฉันน่ะอยากจะพยายามเป็นคนที่ดีกว่านี้ให้เธอภูมิใจจังเลย ที่ผ่านมาฉันอาจจะไม่ค่อยได้เป็นคนที่ดีพร้อมสักเท่าไหร่ เธออาจจะไม่ค่อยได้เห็นมุมที่ฉันพยายาม ฉันกำลังที่จะปรับตัวหรือพยายามที่จะปรับตัวให้มากขึ้นนะ เพราะว่าฉันเองก็อยากให้เธอเนี่ยมีความสุข ที่ผ่านมาเธอคงเจอเรื่องเสียใจ เจอเรื่องความทุกข์หรือเราอะมีความทุกข์มามากพอแล้ว เราควรจะทำให้ความรักของเรามันมีความสุขได้ ฉันเองควรจะต้องปรับตัวบ้าง หรือจะต้องพยายามบ้าง ไม่งั้นเนี่ยจะเป็นฝ่ายเธอที่ได้รับแต่ความเสียอกเสียใจหรือรู้สึกว่าท้อแท้ใจ มันเหมือนความรักเราไม่เท่าเทียม ซึ่งต่อไปเนี้ยฉันจะพยายามนะ จะไม่ให้เธอรู้สึกแย่ จะไม่ให้เธอรู้สึกนอย หรือไม่อยากให้เธอรู้สึกเครียดอีกแล้ว ในเมื่อเธอเคยปรับ ฉันก็ต้องปรับ ความรักมันก็ต้องพยายามไปด้วยกัน ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งพยายามถูกไหม ฉันจะคอยซับน้ำตาเธอ หรือเวลาเธอไม่มีเรื่องไม่สบายใจ ฉันก็ควรจะอยู่เคียงข้างเธอแบบนี้ ต่อไปเนี้ย ต่อไปนี้นะ ฉันจะดูแลเธอ รักเธอ มีเหตุผลกับเธอ แล้วก็ไม่ทำให้เธอลำบาก ฉันสัญญา เพราะว่าฉันน่ะมีทุกสิ่งรอบกายอะ หรือถ้าฉันจะมีทุกสิ่งรอบกาย แต่ถ้าขาดเธออะ มันก็ไม่เต็มสิบหรอก เก้าบวกบวกเธอมันถึงจะเต็มสิบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็เลยคิดว่าต่อไปเนี้ยคนที่ทำให้เธอมีความสุข คนที่จะนั่งคอยซับน้ำตาหรือนั่งเคียงข้างเธอในวันที่เธอมีทุกข์เนี่ย ฉันก็อยากเป็นคนนั้น ฉันอยากดูแลเธอให้ดีกว่านี้ เหมือนที่เธอเคยดูแลฉัน ฉันอยากปลอบโยนเธอ ฉันอยากเคียงข้างเธอ ฉันอยากให้กำลังใจเธอ ฉันอยากเป็นฝ่ายให้บ้าง เหมือนที่เธอทำ ฉันได้เรียนรู้แล้วว่าข้างกายที่ไม่มีเธอหรือวันที่ไม่มีเธอ มันเงียบเหงา มันไม่มีความสุข ฉันน่ะคิดได้แล้วนะ ว่าฉันน่ะขาดเธอไม่ได้ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทางช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ